สวัสดีครับ สวัสดียามกลางวันวันนี้นะครับนะกลางวันนี้เดี๋ยวมาลุยกันต่อกับรายการหน้าพยัคฆ์นะครับ จะเป็นรายการที่2กับรายการที่3นะครับรายการที่2ก็จะเป็นเนื้อทองทิพย์ชุบซาตินกับชุบเงินซาตินนะครับเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะครับพี่ชายนะครับหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรได้เลยนะครับ นะฮะเดี๋ยวน้องเปิดให้รับชมนะพี่นะนะฮะเปิดให้รับชมรายการที่2กันก่อนเลยแล้วกันนะครับรายการเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ มาฮะรายการที่2ครับมาองค์แรกเลยนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้เลือกเลยให้เลือกเลขเลยนะองค์ละ250บาทนะครับองค์ละ250บาทนะฮะ รุ่นนี้ไม่มีเปิดจองตามศูนย์นะฮะรุ่นนี้เปิดจองเฉพาะหน้าวัดอย่างเดียวครับพี่นะ นี่ให้คนใกล้วัดไปจัดการมาให้พี่ๆได้บูชากันนะครับ นี่ฮะโอ้โหนะใครชอบสายงานเพียวฮะ เลขโค้ดเบอร์หมายเลข36ฮะรายการที่1ครับนี่สวยๆเลยพี่ชายนะใครชอบคลาสสิกต้องเก็บพี่รุ่นนี้นะครับนะ นี่ฮะรายการที่1นะครับ รายการที่2ครับมาเปิดกันต่อฮะ รายการที่2เปิดออกมาครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์398ฮะ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์398ครับรายการที่2นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยครับพี่ชายนะครับรายการที่2นะครับองค์ละ250บาทนะครับองค์ละ250บาทนะครับพร้อมจะส่งฟรีพี่นะฮะพร้อมจะส่งให้ฟรีฮะ นี่ฮะ ราคาจองวัดเลยครับพี่ชายนะครับนะแล้วก็ค่าส่งนิดหน่อยนะฮะ รายการที่3ครับนะองค์ละ250บาทนะพี่นะองค์ละ250บาทนะครับ รับ5องค์ผมขอ 1,000 บาทนะครับนะ 1,000 บาทพอลดไปให้250นะครับ รายการนี้เลขโค้ดเบอร์นะครับหมายเลข358นะครับรายการที่3เลขโค้ดเบอร์358นะครับ นี่ฮะรายการที่3นะครับเลขโค้ดเบอร์358นะครับ นะสวยๆเลยพี่นะนูนๆเลยพี่นะครับ ต่อมารายการที่4นะครับ รายการที่4ครับนี่ฮะรายการที่4เลขโค้ดเบอร์186ฮะรายการที่4เลขโค้ดเบอร์186ครับนะฮะรายการที่4นะพี่นะ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่5ครับพี่ชาย รายการที่5เลข code number 187ครับ รายการที่5เลข code number 187นะฮะรายการที่5นะครับ นี่ฮะ187นะครับรายการที่5ต่อมาครับรายการที่6ครับ รายการที่6เลข code number หมายเลข64ฮะรายการที่6เลข code number หมายเลข64ฮะ นี่ฮะ โอ้โหสวยๆนะพี่นะ สวยๆเลยนะครับเลข code number 64นะครับต่อมารายการที่7นะครับ รายการที่7นี่ฮะสวยๆเลยเลข code number 338นะครับ รายการที่7เลข code number 338นะครับรายการที่7นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยปัดซาตินนะครับ ต่อมารายการที่8ครับ รายการที่8เลข code number นะครับหมายเลข2ฮะโอ้โหเลข2นี่สวยด้วยเลข2องค์นี้เอาไป300พี่นะผมขออีก50บาทนะครับให้กับเลขสวยหน่อยพี่นะครับนะเลข2ตัวเดียวด้วยรายการนี้ขอ300บาทพอพี่นะครับนะ ต่อมาครับรายการถัดไปพี่นะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่ นะครับ9นะครับรายการที่9รายการที่9เปิดขึ้นมาครับพี่ รายการที่9เลข code number หมายเลข83ฮะ รายการที่9เลข code number หมายเลข83ฮะรายการที่9นะครับ นี่ฮะ สวยๆเลยนะครับลองเลือกชมดูนะพี่ๆนะ ต่อมารายการที่10นะฮะรายการสุดท้ายของเนื้อทองเหลืองซาตินนะฮะเนื้อทองทิพย์ซาตินนะครับ รายการที่10ของเนื้อทองทิพย์ซาตินเลข code number หมายเลข6นะนี่เลข6เลข6กระดกซับครับ เลขเดียวด้วยนะครับนะรายการที่250บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับจะเป็นรายการชุบเงินนะฮะต่อไปจะเป็นรายการชุบเงินซาตินนะครับเดี๋ยวมาเริ่มกันองค์ที่11นะครับ ชุบเงินซาตินนะครับ นี่ฮะหน้าพยัคฆ์นะครับ วัดสร้างนะครับ รายการที่11นะครับ เลข code number หมายเลข1085ครับ1085ครับชุบเงินซาตินฮะนี่ นะครับ ราคาเดียวกันนะพี่นะ250 บาทนะครับ ลองเลือกนะองค์ที่ชอบองค์ที่ถูกใจดูได้นะครับ ต่อมาครับรายการที่12ฮะ รายการที่12เปิดออกมาฮะคมๆสวยๆแบบนี้เลข code number หมายเลข1036ฮะ1036ฮะนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่12นะครับ ต่อมาครับรายการถัดไปเป็นรายการที่13ฮะ รายการที่13เปิดขึ้นมาเลข code number 795ฮะเลข code number 795ฮะรายการที่13นะครับ นะฮะสวยๆเลยครับ250 บาทนะครับ5องค์ 1,000 นะครับ5องค์ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่14ฮะ รายการที่14เลข code number 1297ครับรายการที่14เลข code number 1297นะฮะรายการที่14นะครับนี่ฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่15ฮะ รายการที่15เลข code number 825ฮะรายการที่15เลข code number 825ฮะ นี่ฮะรายการที่15นะครับเลข code number 825เลยครับ นี่ฮะ รายการที่16ครับ รายการที่16เลข code number 1842ฮะ รายการที่16เลข code number 1842ฮะ นี่ฮะรายการที่16นะครับเลข code number 1842ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่17ฮะ รายการที่17นะฮะเลข code number นะฮะหมายเลข1018ฮะ1018ฮะรายการที่17ฮะนี่ สวยๆเลยนะครับ ต่อมารายการที่18ครับ รายการที่18เลข code number 864ฮะ รายการที่18เลข code number 864ฮะรายการที่18นะครับ864นะครับ ต่อมาครับรายการที่19 รายการที่19เลข code number นะครับ1633นะครับเลข code number 1633ฮะรายการที่19นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยคมๆนะครับ ต่อมาครับรายการที่20นะฮะ เดี๋ยวนะพี่นะแป๊บนึงนะ รายการที่20เลข code number หมายเลข1172ฮะรายการที่20เลข code number 1172ครับนี่ฮะ คมๆสวยๆพี่นะครับหน้าพยัคฆ์ฮะ นี่ฮะเสริมทางความเป็นสิริมงคลดึงดูดทรัพย์สินเสริมความกล้าหาญนะครับนะเสริมอำนาจบารมีพี่ นี่ฮะ รายการที่20นะครับ1172นะครับนะองค์ละ250บาทนะครับรับ5องค์ 1,000 พี่ชายนะครับนี่ฮะลองเลือกชมดูนะพี่นะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับนะสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆครับ